สวัสดีครับทุกท่าน ผมดอน อนุรักษ์ใช้สิทธิ์ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อ การใช้น้ำเกลือล้างปากเพื่อสุขภาพช่องปากที่ดี คุณแปรงฟันด้วยวิธีนี้อยู่หรือเปล่า คุณรู้หรือไม่ว่าน้ำธรรมดาๆที่เราใช้ในบ้านทุกวัน อาจเป็นประโยชน์ต่อช่องปากของคุณ หรือบางครั้งก็อาจก่อให้เกิดปัญหาร้ายแรงได้ คุณยายสมศรีอายุ 73 ปี ถูกนำตัวส่งห้องฉุกเฉิน เพราะเรื่องนี้คุณยายแปรงฟันด้วยวิธีนี้มาทั้งชีวิต และเชื่อว่ายิ่งเค็มยิ่งดี แต่แล้ววันหนึ่งเหงือกของเธอก็เริ่มมีเลือดออกไม่หยุด และในปากก็เป็นแผลเต็มไปหมด จนต้องถูกนำส่งโรงพยาบาล แพทย์วินิจฉัยอย่างน่าตกใจว่า คุณยายครับ ความเข้มข้นของสิ่งนี้เข้มข้นเกินไป เหงือกของคุณยายเสียหายอย่างรุนแรงมาก หากยังทำต่อไป อาจเกิดปัญหาใหญ่กว่านี้ได้ ผลสำรวจจากสมาคมทันตกรรมไทยในปี 2020 ยิ่งน่าตกใจไปอีก ประมาณ 67% ของผู้สูงอายุ 60 ปี ขึ้นไป ไม่ทราบความเข้มข้นที่ถูกต้องของวิธีนี้ และส่วนใหญ่ใช้วิธีนี้เข้มข้นกว่าที่แนะนำถึง 3 เท่า คุณเองก็อาจจะคิดว่ายิ่งเค็มมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีประสิทธิภาพดีขึ้นเท่านั้น ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นมาตรวจสอบกันเลย ดอน อนุรักษ์ ใช้สิทธิ์ ผู้เชี่ยวชาญ ด้านอายุรศาสตร์ที่ศึกษาด้านสุขภาพช่องปากผู้สูงอายุมา 30 ปี จะมาเปิดเผยความจริงที่น่าทึ่งที่เขาค้นพบในคลินิก เมื่ออายุ 50 ปีขึ้นไป ร่างกายของเราจะเปลี่ยนไปจากวัยหนุ่มสาวอย่างสิ้นเชิง การผลิตน้ำลายลดลงถึง 40% เหงือกอ่อนแอและความสามารถในการฟื้นตัวก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ทำไมเรายังคงใช้วิธีนี้เหมือนตอนอายุ 20 ล่ะ หากคุณฟังความจริงที่น่าตกใจที่ผมจะเปิดเผยในวันนี้จนจบ สุขภาพช่องปากของคุณอาจเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เรื่องนี้อาจไม่ใช่กับทุกคน และอาจมีความแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล แต่ข้อมูลนี้อาจช่วยชีวิตได้ ลองนึกถึงวัยเด็กของคุณสิครับ คุณจำได้ไหมว่าคุณยายใช้ผ้าชุบสิ่งนี้ประคบแผลที่หัวเข่า หรือคุณแม่บอกให้คุณแปรงฟันด้วยสิ่งนี้ทุกครั้งที่เจ็บคอ ผมก็เหมือนกัน ตอนนั้นผมคิดว่ามันเป็นยาครอบจักรวาล เป็นวิธีพิเศษที่บรรพบุรุษของเราหวงแหน และเรียกว่า ยาฆ่าเชื้อธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม ตลอด 30 ปีที่ผมได้พบกับผู้ป่วยจำนวนมากในคลินิก ผมได้ตระหนักถึงความจริงที่น่าตกใจว่า แม้แต่วิธีพื้นบ้านที่คุ้นเคยนี้ หากใช้ผิดวิธีก็อาจกลายเป็นพิษได้ โปรดตั้งใจฟัง สิ่งที่ผมจะพูดจากนี้เป็นอย่างดี ผมจะเปิดเผยความจริงที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน โดยอ้างอิงจากแนวทางปฏิบัติอย่างเป็นทางการของสมาคมทันตกรรมไทย สมาคมทันตกรรมอเมริกัน และผลการวิจัยล่าสุดของWHO องค์การอนามัยโลก แน่นอนว่าอาจมีความแตกต่างกันในแต่ละบุคคล จึงแนะนำให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนำไปใช้ให้เหมาะสม ก่อนอื่น เรามาดูกันก่อนว่า ข้อผิดพลาดร้ายแรงที่เรามักทำคืออะไร แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่ากำลังจะตามมา กรณีของคุณลุงสมชาย อายุ 68 ปีที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพ นั้นน่าตกใจจริง ๆ แม้จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล แต่หลายคนก็มีประสบการณ์คล้ายกัน คุณลุงสมชายใช้วิธีนี้ทุกเช้าและเย็น แถมยังเข้มข้นมากอีกด้วย เขาเชื่อว่ายิ่งเค็มเท่าไหร่ แบคทีเรียก็ยิ่งตายได้ดีขึ้นเท่านั้น แต่เมื่อ 6 เดือนก่อน เขาก็เริ่มมีอาการรุนแรง เหงือกบวมบ่อย และมีเลือดออกทุกครั้งที่แปรงฟัน ตอนแรกเขาก็คิดว่าเป็นเพราะอายุมาก แล้วจึงปล่อยผ่านไป สถานการณ์แย่ลงจนเขาต้องไปห้องฉุกเฉิน และแพทย์ก็วินิจฉัยอย่างน่าตกใจว่า คุณลุงครับ ความเข้มข้นของสิ่งนี้เข้มข้นเกินไป เหงือกของคุณลุงเสียหายอย่างรุนแรงมาก หากยังทำต่อไป คุณลุงอาจสูญเสียฟันไปได้ กรณีแบบนี้มีเยอะมากจริง ๆ ผลการสำรวจจึงยิ่งน่าตกใจไปอีก ข้อมูลจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปี 2022 เผยให้เห็นความจริงที่น่าตกใจว่าจำนวนผู้ป่วยโรคปริทันอักเสบที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป มีมากกว่า 3 ล้านคน แน่นอนว่ามีหลายสาเหตุ แต่พฤติกรรมการดูแลช่องปากที่ไม่ถูกต้องก็เป็นหนึ่งในสาเหตุหลัก สิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้น คือจากการศึกษาของสมาคมปริทันตวิทยาไทยในปี 2020 พบว่าโรคปริทันอักเสบอาจมีความเชื่อมโยง โดยตรงกับโรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคเบาหวาน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น หลายคนไม่ทราบเรื่องนี้ เพราะการอักเสบของเหงือกสามารถแพร่กระจายไปทั่วร่างกายผ่านทางหลอดเลือด และก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงได้ ดังนั้นการดูแลช่องปากที่ถูกต้องจึงเชื่อมโยงกับชีวิตโดยตรง ประสบการณ์ของคุณยายสมศรีอายุ 71 ปี จากเชียงใหม่ ก็น่าทึ่งมากเช่นกัน แม้จะเป็นประสบการณ์ส่วนตัว แต่หลายคนก็น่าจะเห็นด้วย คุณยายใช้วิธีนี้มานานกว่า 40 ปี แต่เมื่อไม่นานมานี้ ปากของเธอก็แห้งและแสบไม่หยุด เมื่อไปโรงพยาบาล ก็พบว่าเยื่อบุช่องปากเสียหายอย่างรุนแรง แพทย์เตือนว่า คุณยายครับ เมื่ออายุมากขึ้น เยื่อบุช่องปากจะบางลง หากใช้วิธีนี้ผิดวิธี ก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งช่องปากได้ นี่คือข้อเท็จจริงทางการแพทย์ที่สำคัญ หากคุณดูผลการสำรวจจริง คุณจะยิ่งประหลาดใจ คำแนะนำขององค์การอนามัยโลก WHO ปี 2021 มีเนื้อหาที่น่าตกใจ ปริมาณเกลือที่แนะนำต่อวันคือไม่เกิน 5 กรัม แต่คนไทยบริโภคโดยเฉลี่ยมากกว่า 10 กรัม หากเราได้รับโซเดียมมากเกินไปจากการรับประทานอาหารอยู่แล้ว แล้วยังได้รับโซเดียมเพิ่มจากการดูแลช่องปากอีกจะเป็นอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีความดันโลหิตสูงหรือโรคไต อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเสมอ แต่คุณอย่าเข้าใจผิดนะครับ ตอนนี้ผมจะบอกสิ่งสำคัญที่สุดให้ฟัง ผมไม่ได้บอกว่าห้ามใช้วิธีนี้เด็ดขาด หากใช้ให้ถูกวิธีก็สามารถช่วยได้ แต่สิ่งที่ผมสังเกตเห็นมากที่สุดจากการทำงาน 30 ปีในคลินิกคือ วิธีพิเศษนี้เป็นเพียงตัวช่วยเท่านั้น ตามแนวทางปฏิบัติของสมาคมทันตกรรมอเมริกัน อาดาปี 2022 เผยให้เห็นความจริงที่น่าทึ่งว่า วิธีนี้ไม่สามารถใช้แทนการแปรงฟันด้วยยาสีฟัน การใช้ไม้ขัดฟัน และการแปรงฟันที่ถูกวิธีได้เลย การตรวจสุขภาพฟันเป็นประจำก็จำเป็นเช่นกัน และตอนนี้ผมจะเปิดเผยตัวตนของมันในที่สุด มันก็คือน้ำเกลือที่เราใช้กันทุกวัน ซึ่งบรรพบุรุษของเราเรียกว่ายาเชื้อธรรมชาติ ตอนนี้ผมจะอธิบายผลทางวิทยาศาสตร์ของน้ำเกลือที่ผมสังเกตเห็นมากที่สุดจากการทำงาน 30 ปีในคลินิกก่อนอื่น โดยพื้นฐานแล้วมันมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อ โดยสามารถยับยั้งการทำงานของแบคทีเรียด้วยหลักการออสโมซิส ซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วในการศึกษาหลายชิ้น นอกจากนี้ยังมีต้านการอักเสบอีกด้วย การศึกษาในปี 2019 ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Clinical Dentistry พบว่าน่าทึ่งมาก น้ำเกลือความเข้มข้นที่เหมาะสมมีส่วนช่วยลดการอักเสบของเหงือกได้อย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีประโยชน์ในกระบวนการฟื้นตัวหลังการถอนฟัน หากต้องการดูแลอย่างสมบูรณ์ การปรับสมดุลค่า pH ในช่องปากก็เป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งน้ำเกลือสามารถช่วยปรับสภาพความเป็นกรดในช่องปากให้เป็นกลาง ซึ่งอาจช่วยป้องกันฟันผุทางอ้อมได้ ตอนนี้ผมจะกล่าวถึงผลการวิจัยที่สำคัญที่สุด ประเด็นสำคัญคือความเข้มข้น การศึกษาในปี 2014 ที่ตีพิมพ์ในวารสารการพยาบาลของเกาหลี Korean Journal of Nursing Science น่าสนใจจริง ๆ ในการทดลองทางคลินิกกับผู้สูงอายุ ในสถานดูแลที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป พบว่ากลุ่มที่ใช้น้ำเกลือความเข้มข้นที่เหมาะสม มีผลในการลดกลิ่นปาก และปรับปรุงภาวะปากแห้ง บทความที่ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการระหว่างประเทศในปี 2016 ยิ่งน่าตกใจไปอีก มีผลการทดลองการฟื้นตัวของเซลล์เหงือกตามความเข้มข้นของน้ำเกลือ ซึ่งความเข้มข้นที่เหมาะสมที่สุดคือ 0.9% ถึง 1.8% แต่มีข้อควรระวัง หากความเข้มข้นเกิน 2%อาจทำให้เซลล์เสียหายอย่างรุนแรงได้ นี่คือข้อเท็จจริงสำคัญที่แพทย์แนะนำให้ผู้ปกครองโดยตรง 0.9%คือความเข้มข้นเดียวกับของเหลวในร่างกายของเรา คุณรู้หรือไม่ว่าน้ำเกลือที่ใช้ในโรงพยาบาลก็มีความเข้มข้นเท่านี้ เอาละ ตอนนี้ผมจะบอกความเข้มข้น และวิธีการใช้ที่ถูกต้องตามคำแนะนำของสมาคมทันตกรรมไทย และตอนนี้ผมจะบอกสิ่งสำคัญยิ่งกว่า โปรดจำความเข้มข้นของน้ำเกลือที่ถูกต้องไว้เสมอ น้ำ 240 มลง หรือ 1 แก้ว ต่อน้ำเกลือ 2.5 กรัม ซึ่งมีความเข้มข้นประมาณ 0.9% ถึง 1% น้ำเกลือ 2 5 กรัมนั้นเท่ากับประมาณครึ่งช้อนชา อย่าใช้เข้มข้นกว่านี้เด็ดขาด โปรดสังเกตอย่างระมัดระวัง เนื่องจากอาจมีความแตกต่างกันในแต่ละบุคคล หากใช้ความเข้มข้นที่เข้มข้นเกินไป มากกว่า 2% จะเกิดอะไรขึ้น ผลการสำรวจจริงยิ่งน่าตกใจไปอีก ข้อมูลจาก Mayo Clinic ในสหรัฐอเมริกา ชี้ให้เห็นว่าอาจเกิดปัญหาที่น่าตกใจได้ ก่อนอื่น โดยพื้นฐานแล้ว ความเสี่ยงต่อการเกิดความเสียหายต่อเยื่อบุช่องปากจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้อาจทำให้ปากแห้งยิ่งขึ้น สิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือแบคทีเรียดีในช่องปากอาจถูกทำลายทำให้เกิดปัญหาใหญ่กว่าเดิมได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือการระคายเคืองเหงือกอาจทำให้อาการอักเสบแย่ลงได้ ความถี่ในการใช้ที่เหมาะสมก็สำคัญมากเช่นกัน เช่นเดียวกับภูมิปัญญาด้านสุขภาพที่สืบทอดกันมา 3. รุ่น ความสมดุลคือหัวใจสำคัญ ความถี่ที่แนะนำคือ 2 ถึง 3 ครั้งต่อวัน โดยพื้นฐานคือ 1 ครั้งหลังตื่นนอนตอนเช้า และ 1 ครั้งหลังแปรงฟันตอนเย็น สำหรับผู้ที่มีภาวะปากแห้งรุนแรง สามารถทำเพิ่มได้อีก1ครั้งหลังอาหารกลางวัน แต่มีข้อควรระวัง อย่าทำเกินวันละ 4 ครั้งเด็ดขาด ข้อมูลจาก Cleveland Clinic ปี 2021 เผยความจริงที่น่าทึ่งว่าการใช้มากเกินไปกลับเป็นอันตรายอย่างชัดเจน ผมจะบอกวิธีการบ้วนปากที่ถูกต้องด้วย ก่อนอื่น โดยพื้นฐานแล้วให้ใช้น้ำอุ่น อุณหภูมิที่ใกล้เคียงกับอุณหภูมิร่างกายเป็นสิ่งที่ดี หากต้องการทำอย่างจริงจังขึ้น ให้บ้วนปากเบาๆ เป็นเวลา 15 ถึง 30 วินาที หากต้องการดูแลอย่างสมบูรณ์ อย่าบ้วนแรงเกินไป เพียงแค่ล้างปากเท่านั้น สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องล้างปากด้วยน้ำเปล่าอีกครั้ง หลังจากการบ้วนปาก ผู้ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษมีดังนี้ ตามแนวทางของ Johns Hopkins Medicine มีข้อมูลสำคัญอย่างยิ่ง ผู้ป่วยความดันโลหิต สูงต้องปรึกษาแพทย์ และผู้ที่เป็นโรคไตต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนใช้ หากมีแผลในช่องปากหรือแผลเปื่อย ให้ใช้หลังการรักษา และในกรณีที่มีภาวะปากแห้งรุนแรง ต้องลดความเข้มข้น และจำกัดความถี่ในการใช้ หากมีอาการแพ้หรือผลข้างเคียง ให้หยุดใช้ทันที ผมจะบอกวิธีดูแลเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป ซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นการค้นพบยาอมบ้วนปากที่บันทึกไว้ในตำราแพทย์แผนไทยโบราณ หมอพื้นบ้าน ในยุคปัจจุบัน เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง ก่อนอื่น การผลิตน้ำลายจะลดลงประมาณ 40% เหงือกจะบาง และบอบบางลง ความเร็วในการรักษาบาดแผลก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด และภาวะปากแห้งจะรุนแรงขึ้นจากการรับประทานยา ดังนั้นจึงจำเป็นต้องระมัดระวังในการดูแลมากกว่าตอนวัยหนุ่มสาว เช่นเดียวกับอันมีที่ซ่อนอยู่บนโต๊ะอาหารของคุณยาย การรู้วิธีที่ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญ คุณลุงมานะ อายุ 69 ปี จากนคันราชสีมา เป็นตัวอย่างที่ดี คุณลุงกำลังรับประทานยาเบาหวานและความดันโลหิต และหลังจากปรึกษาแพทย์แล้ว เขาก็ลดความเข้มข้นของน้ำเกลือลง และสุขภาพช่องปากของเขาก็ดีขึ้นมาก เขาใช้น้ำ 240 มล ต่อน้ำเกลือ 1.2 กรัม หรือ 0.5% และใช้เพียงวันละ 2 ครั้ง เอาล่ะ ตอนนี้ผมจะบอกกิจวัตรประจำวันอย่างละเอียด คุณสามารถปฏิบัติได้อย่างเป็นธรรมชาติราว กับขุมทรัพย์โภชนาการท้องถิ่นที่ปลูกในแผ่นดินของเรา เมื่อตื่นนอนตอนเช้า ให้ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อน จากนั้นแปรงฟันและตามด้วยการบ้วนปากด้วยน้ำเกลือ ใช้น้ำ 240 หมน ต่อน้ำเกลือ 2 5 กรัม บ้วนปากประมาณ 30 วินาที แล้วล้างออกด้วยน้ำเปล่า ตอนกลางวัน หลังจากรับประทานอาหารให้แปรงฟัน และหากจำเป็น สามารถบ้วนปากด้วยน้ำเกลืออ่อนๆได้อีกครั้ง ตอนเย็น หลังจากรับประทานอาหารให้แปรงฟัน และก่อนนอน ให้บ้วนปากด้วยน้ำเกลืออีกครั้ง แล้วล้างออกด้วยน้ำเปล่า อย่าลืมเด็ดขาด นี่สำคัญมาก การบ้วนปากด้วยน้ำเกลือเป็นเพียงตัวช่วยเท่านั้น สิ่งสำคัญที่แพทย์แนะนำผู้ปกครองโดยตรง คือการแปรงฟันที่ถูกวิธีอย่างน้อยวันละ2ครั้งเป็นสิ่งจำเป็น และต้องใช้ไม้ขัดฟันหรือแปรงซอกฟันด้วย การใช้ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ก็สำคัญ และต้องไปพบทันตแพทย์ เพื่อตรวจสุขภาพฟันเป็นประจำทุก 6 เดือน จากการศึกษาของคณะทันตแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปี 2020 พบว่าน่าทึ่งมาก กลุ่มที่ใช้แปรงฟันที่ถูกวิธีร่วมกับการใช้น้ำเกลือ มีผลลัพธ์ที่ดีกว่ากลุ่มที่ใช้น้ำเกลือเพียงอย่างเดียวถึง 3 เท่า ผมจะบอกวิธีรับมือกับกรณีพิเศษด้วย หลังการถอนฟัน ให้เริ่มบ้วนปากเบาๆ หลังผ่านไป 24 ชั่วโมง แต่ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์เสมอ เมื่อเป็นหวัดให้บ้วนปากประมาณ 2 ถึง 3 ครั้งต่อวัน แต่ควรใช้ความเข้มข้นต่ำเพื่อปกป้องเยื่อบุคอ หากมีแผลในปาก ให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจใช้ ชนิดของเกลือก็สำคัญ ให้ใช้เกลือบริสุทธิ์หรือเกลือทะเลที่สะอาด หากใช้เกลือเม็ดใหญ่ ต้องละลายให้หมดก่อนใช้ ห้ามใช้ผงชูรสหรือเกลือที่มีเครื่องปรุงรสผสมอยู่เด็ดขาด มีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการเก็บรักษาด้วย ให้เตรียมน้ำเกลือใหม่ทุกครั้งที่จะใช้ หากเตรียมทิ้งไว้ล่วงหน้า อาจมีความเสี่ยงที่แบคทีเรียจะเจริญเติบโตได้ แม้จะยุ่งยาก แต่โปรดปฏิบัติตามเพื่อสุขภาพ ประสบการณ์ของคุณลุงสมคิด อายุ 68 ปีจากจังหวัดระยอง น่าประทับใจจริง ๆ คุณลุงปฏิบัติตามความเข้มข้น และความถี่ที่ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลา 6 เดือน และได้รับการประเมินว่าสุขภาพเหงือกดีขึ้น อย่างน่าทึ่งในการตรวจสุขภาพประจำปี แน่นอนว่าอาจมีความแตกต่างกันในแต่ละบุคคล แต่เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของวิธีที่ถูกต้อง ทุกท่านครับ ผมได้อธิบายมาทั้งหมดโดยอ้างอิงจากหลักฐานทางการแพทย์ สุดท้ายนี้ผมจะเปิดเผยความจริงที่สำคัญที่สุด สิ่งสำคัญอีกครั้งคือ ความเข้มข้นที่ถูกต้องคือน้ำ 240 มลต่อน้ำเกลือ 2 5 กรัม ความถี่ที่เหมาะสมคือ 2 ถึง 3 ครั้งต่อวัน และสิ่งสำคัญที่สุด คือต้องใช้ร่วมกับการแปรงฟัน และไม่ขัดฟันเสมอ สิ่งที่ผมสังเกตเห็นมากที่สุดจากการทำงาน 30 ปีในคลินิกคือ เคล็ดลับในการรักษาสุขภาพช่องปากที่ดีคือ ความสมดุล ภูมิปัญญาแห่งความพอดี ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป นี่คือหัวใจสำคัญของยุคสุขภาพที่ดี เมื่ออายุ 100 ปี น้ำเกลือหากใช้ให้ถูกวิธีก็สามารถช่วยได้ แต่ถ้ามากเกินไปก็อาจเป็นอันตรายได้ โปรดจำคำนี้ไว้เสมอ นิสัยเล็กๆ น้อยๆ สร้างสุขภาพที่ยิ่งใหญ่ ลองนำภูมิปัญญาด้านสุขภาพที่สืบทอดกันมา 3 รุ่น ไปปฏิบัติในครอบครัวของคุณดูสิครับ ผมได้นำเสนอวิธีการที่สามารถนำไปปฏิบัติได้ในวันนี้ ลองเริ่มต้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เช้าได้เลย น้ำ1แก้ว 240 มลอน ต่อน้ำเกลือ 2 5 กรัมบ้วนปาก 30 วินาที วันละ 2 ครั้ง และต้องใช้ร่วมกับการแปรงฟันที่ถูกวิธีเสมอ สุดท้ายนี้ ขอฝากคำเตือนที่สำคัญ โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนำไปใช้ เนื้อหานี้เป็นข้อมูลสุขภาพทั่วไปที่อ้างอิงจากข้อมูลอย่างเป็นทางการของสมาคมทันตกรรมไทย สมาคมทันตกรรมอเมริกัน และฮูเป็นต้น ผลลัพธ์อาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสภาพสุขภาพของแต่ละบุคคล ดังนั้น โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนำไปใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง ต้องเข้าถึงอย่างระมัดระวังยิ่งขึ้น วิดีโอนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้อมูลและไม่สามารถใช้แทนการวินิจฉัย หรือการรักษาทางการแพทย์ได้ การดูแลที่เหมาะสมกับสภาพสุขภาพของแต่ละบุคคล คือสิ่งสำคัญที่สุด ทุกท่านครับสำหรับยุคสุขภาพที่ดี เมื่ออายุ 100 ปีจำเป็นต้องมีความรู้และการปฏิบัติที่ถูกต้อง ผมหวังว่าวิธีการใช้น้ำเกลือที่ถูกต้องที่ผมได้บอกไปในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพในวัยชราของคุณ ความสมดุล การควบคุม และการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ นี่คือหัวใจสำคัญของสุขภาพช่องปากหลังอายุ 50 ปี ใช้ด้วยวิธีนี้ที่ผมสังเกตเห็นมากที่สุดจากการทำงาน 30 ปีในคลินิก เพื่อสร้างชีวิตที่มีสุขภาพดี และสวยงามตลอด 100 ปีของคุณ หากเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์ โปรดกดติดตาม และกดถูกใจด้วยนะครับ โปรดรับชมวิดีโอนี้พร้อมกับทุกคนในครอบครัว และสร้างนิสัยที่ดีต่อสุขภาพไปด้วยกัน ตอนนี้ในตู้เย็นของคุณมีเกลืออยู่หรือเปล่า ลองตรวจสอบดูแล้วแจ้งให้ทราบในความคิดเห็นด้วยนะครับ ความปลอดภัยของคุณสำคัญที่สุด แล้วที่บ้านเกิดของผู้สูงอายุมีภูมิปัญญาดั้งเดิม เช่นการบ้วนปากด้วยน้ำเกลือด้วยไหม หากคุณยายคุณปู่มีเคล็ดลับสุขภาพที่ถ่ายทอดมา โปรดแบ่งปันในความคิดเห็นด้วยนะครับ ประสบการณ์และคำถามของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อผู้อื่น ขอขอบคุณครับ